สวัสดีครับกลับมาพบเจอกับผมหนึ่งยุคลวิเศษสังขยี้ข่าวเด่นกับยุคลผ่านทางช่องจาม .com นะครับวันนี้มาพบเจอกันสถิติของการระบาดโควิดมีข่าวดีเกิดขึ้นนิดเดียวนะครับนั่นก็คือ กรณีของผู้ป่วยหรือว่าผู้ติดเชื้อที่รักษาหายในวันนี้เนี่ยเพิ่มสูงถึง 4,000 กว่าคนนะครับ 4,000 กว่าคนส่วนจำนวนผู้ที่ติดเชื้อทั้งในและก็นอกเรือนจำกลับไปอยู่ที่หลัก 3,000 คนอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีผู้เสียชีวิตมากถึงกว่า 29 คนนะครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาหลักของสถานการณ์เนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนซึ่งนับว่าเป็นการระบาดในระลอกที่ 3 จนถึงณขณะนี้เนี่ยขาดอีกประมาณ 10 วันจะครบ 2 เดือนนะครับคุณผู้ชมเห็นอะไรตรงนี้ไหม คำว่าอีก 10 วันจะครบ 2 เดือนเนี่ยก็หมายความว่า แก้ไม่ได้อันนี้คือความเป็นจริงนะครับไม่ใช่มาวิเคราะห์มาพูดด้านบวกด้านลบ คือถ้าประสิทธิภาพในการออกมาตรการเนี่ยมันช่วยทำให้โควิดดีขึ้น ในระยะเวลาเกือบ2 เดือนเนี่ยตัวเลขมันเปลี่ยนแล้วครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขมันไม่เปลี่ยน มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นทุกวัน คนที่ติดเชื้อ ก็ไม่ต่างอะไรตั้งแต่ช่วงต้นเดือนที่การระบาดเริ่มรุนแรง ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าตั้งแต่วันที่1เมษายนจนถึงปัจจุบันเกือบ2เดือน ตัวเลขไม่เปลี่ยน จะเป็นความตั้งใจของรัฐ หรือเป็นความพยายาม สุดฝีมือละเพราะต้องประคองเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการระบาด ไปด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นที่ชัดเจนว่ารัฐบาลไม่ได้ออกมาตรการอะไรเพิ่มเติม คนก็ยังใช้ชีวิตได้ กึ่งสุกกึ่งดิบใช้คำว่าแบบนี้นะใช้คำว่าแบบนี้ วัคซีนอย่างเดียว ถ้าไม่ฉีดวัคซีนก็ต้องใช้คำว่า ใครจะเป็นรายต่อไป เพราะในแง่ของการสกัดกั้นโรคเนี่ยนะครับ ถ้ามันดีเนี่ยมันจะ2เดือนแล้วคุณผู้ชมครับมันคงเปลี่ยนแปลงละเพราะทุกวันนี้ยังคงเกิดคลัสเตอร์อีกเป็นจำนวนมาก และการลุกเข้าไปตรวจเนี่ยก็ยังช้านะฮะ ตอนนี้คลัสเตอร์หนักๆลามไปตลาดสดขนาดใหญ่ อีกครั้งหนึ่งนะครับสีแดงเข้มสูงสุดตอนนี้ ก็เหลือ4จังหวัดแต่ไม่รู้ว่า4จังหวัดเนี่ยกทมนนทบุรีสมุทรปราการ ปทุมธานีเนี่ยจะ ยุติลงเมื่อไหร่ ด้านหนึ่งไปฝากความหวังเอาไว้กับวัคซีน เอาไว้กับสิ่งที่พลเอกประยุทธ์รับปากว่า1มีนาคมปูพรมกันเต็มที่ แต่ กรณีของวัคซีน แบบ walk in กรณีของวัคซีนแบบ walk in ที่โฆษณากันมาสัปดาห์ที่แล้วจนกระทั่งมาถึงเมื่อวานนายกสั่งเบรก มันก็ทำให้ ความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อคำพูดของนายกและรัฐบาลหรือแม้กระทั่งสบคเนี่ยสั่นสะเทือนไปเหมือนกันว่า และที่รับปากว่า1มิถุนายนจะฉีดแบบปูพรม2เดือนกทมต้องฉีดให้ได้5ล้านคน 70% เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่หรือว่าตกเดือนละ2 ล้าน 5เนี่ย มันจะเป็นไปได้ไหม คุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าในขณะที่ประชาชนกำลังลุ้นกันอยู่เนี่ยนะฮะ มันมีข่าว ลับๆออกมาจากที่ประชุมครม.ว่าได้มีการยื่นแผนพรก.เงินกู้เพิ่มเติม7แสนล้านล้าน7แสนล้าน อันนี้คนละอันกับพรก.กู้เงิน1ล้านล้านนะครับ อันนี้7แสนล้าน ว่ามีการอนุมัติกันแบบลับๆเนี่ยจริงหรือเปล่าคำตอบคือ จริงแล้วนะครับตอนนี้ สื่อทุกสำนักยืนยันแต่เป็นที่น่าแปลกใจว่า ทำไมเรื่องใหญ่ขนาดนี้แล้วมันไม่ใช่เงินรัฐบาลนะครับมันเงินของประชาชนทั้งประเทศเนี่ย ทำไมรัฐบาลถึงไม่ชี้แจง เป็นกิจจลักษณะ เป็นกิจลักษณะทำไมไม่อธิบายทำไมไม่บอกกับประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของเงินให้เรียบร้อย อธิบายดีอธิบายได้ใช้เงินสมเหตุสมผลประชาชนเข้าใจ เพราะหลายประเทศในโลกนี้ก็กู้นะครับประเทศที่มีไซส์ประมาณเราเนี่ยก็กู้ครับ ไม่ได้มาพูดว่าไอ้กู้ต้องผิดอย่างเดียวก็เหมือนทุกคนแหละครับเวลาเป็นหนี้เป็นสินเวลาไปขอกู้ยืมเงินใครเนี่ยมันก็ต้องดูเหตุผลและความจำเป็น รัฐบาลจะกู้เงินก็เช่นเดียวกันแต่การไม่บอกไม่กล่าวเนี่ยนะครับปล่อยให้แหล่งข่าวออกมาเล่าแล้วสื่อนำเสนอและประชาชนไปรู้เองแบบเนี้ย มันใช้คำว่าลับ ลับ ลับ มันใกล้กับคำว่าลับลับล่อๆแต่มันคนละความหมายกันนะมันใกล้กันเลยอ่ะ มันทำให้เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่บอกเราอ่ะทั้งที่เราเป็นเจ้าของเงินคุณผู้ชมเป็นเจ้าของเงินนะครับเพราะเป็นหนี้ ต้องบอกสิมันเป็นหลักสากล คุณจะเอาเงินของประชาชนไปใช้อ่ะ คุณต้องบอกเขาก่อน มันเป็นเรื่องที่เบสิกมากตรรกะนี้รัฐบาลต้องมีความโปร่งใสเพราะรัฐบาลก็ไม่มีเจตนาต้องปกปิดไม่ใช่เหรอเพราะถ้าจะเอาเงินไปใช้สู้โควิด เรามาดูสิฝ่ายค้านหลายคนนะฝ่ายค้านหลายคนก็วิจารณ์เนี่ยอย่างมีเหตุมีผลนะนี่ผมพูดตรงๆนะเหมือนกับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์เนี่ย จากพรรคไทยสร้างไทย คุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าดิฉันเห็นด้วยนะ กับการที่เราต้องอัดเม็ดเงินเพิ่มเพื่อเยียวยาประชาชนและธุรกิจที่เดือดร้อนและเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจที่กำลังสาหัสนะเห็นด้วย ที่ต้องอัดเม็ดเงินลงไป เพราะมันต้องใช้เงินในการแก้ไขปัญหาซื้อวัคซีนทั้ง เพิ่มยาทั้งโอ้โหหลายอย่างมันใช้งบประมาณหมดเลยครับคุณผู้ชมครับถ้าเรามองอย่างแบบเอาว่าแฟร์ๆกันเนี่ยนะครับแต่คุณหญิงสุดารัตน์บอกว่า แต่3สิ่งที่รัฐบาลควรทำก่อนที่จะกู้เงินแบบลับๆเนี่ย ก็คือตัดงบปี65ที่ไม่จำเป็นนะ ที่ไม่จำเป็นอย่างงบของกระทรวงกลาโหมที่สูงถึง 203,282 ล้านบาท เพราะขณะนี้ศัตรูของคนไทยคือเชื้อโรคตัวเล็กๆควรตัดงบปี65เนี่ย เอามาใช้ก่อนนี่ข้อที่1 2การออกเงินกู้ใหม่ครั้งนี้ต้องไม่เป็นการตีเช็คเปล่า เหมือนกับกรณี1ล้านล้านรอบที่แล้ว ที่เกิดประโยชน์น้อย คุณหญิงสุดารัตน์บอกแบบนั้น และ3ต้องใช้เงินกู้ของประชาชนอย่างโปร่งใส ซึ่งก็มีการวงเล็บเอาไว้ ว่าขั้นตอนแรกในการอนุมัติงบก็แอบทำอย่างลับที่สุดเสียแล้ว เห็นไหมครับมันก็เป็นการแนะนำที่ดีไม่ใช่เหรอตัดชื่อคุณหญิงสุดารัตน์ออกไปสิ ถ้าบางคนอาจจะรู้สึกว่าชอบหรือไม่ชอบคุณหญิง หนึ่ง ลองไปตัดงบปี65ที่ไม่จำเป็นก่อนดีไหม สองอย่าซ้ำรอยเดิม เงินกู้ล้านล้านควรทำให้เกิดประโยชน์มากกว่านั้นขึ้นไปอีก และ3ต้องโปร่งใสทุกรัฐบาลงบต้องโปร่งใส เห็นไหมอันนี้เป็นคุณหญิงสุดารัตน์นะครับ ขณะที่คุณชัชชาติก็บอกว่าเห็นข่าวพรกกู้เงินโควิด7แสนล้านเนื่องจากพรกเงินกู้1ล้านล้านบาทเดิมมีการใช้เกือบเต็มวงเงินแล้ว การกู้เงินมาใช้ช่วยเหลือประชาชนในช่วงวิกฤตเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นที่หลายประเทศทั่วโลกก็ทำแต่ต้องมั่นใจว่าเป็นการใช้เงินอย่างคุ้มค่า เพราะหน้าตักเราจะหมดแล้วลองไปดูว่ารัฐใช้เงินกู้ก้อนแรก1ล้านล้านบาทไปทำอะไรเข้าไปดูโครงการที่ครม.อนุมัติแล้วได้ในเว็บไซต์ของสภาพัฒน์นะ ข้อมูลในนั้นมี257โครงการเป็นเงิน 797,667 ล้านบาทมีหลายโครงการที่อ่านแล้วไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับโควิดอย่างไรเช่นโครงการเฝ้าระวังสร้างแนวกั้นไฟ สร้างรายได้ชุมชน246ล้านบาทโครงการพัฒนาศักยภาพแหล่งเรียนรู้ด้านสัตว์ป่า741ล้านบาทโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ1ตำบล1มหาลัย 10,629 ล้านบาทเป็นต้น คุณชัชชาติบอกว่าเงินกู้เหล่านี้สุดท้ายประชาชนเป็นคนจ่ายคืนทุกบาทหวังว่าจะใช้กันอย่างคุ้มค่าและเกิดประโยชน์กับประชาชนจริงๆนี่ฮะ มันอยู่ที่ว่าจะเอาไปใช้อะไรอะครับเงินงบประมาณ ถ้าใช้แก้ปัญหาโควิดได้อย่างมีประสิทธิภาพป้องกันประชาชนจากโรคภัยไข้เจ็บและกระตุ้นฟื้นฟูเยียวยา ทั้งเศรษฐกิจและประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผมเชื่อว่าหลายๆคน ก็เห็นด้วย เพียงแต่ว่าแค่ ออกสตาร์ทก้าวแรกเนี่ยทำไมไม่แถลง ทำไมไม่บอกให้มันตรงไปตรงมาไปเลย ต้องบอกนะครับเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องทำอะไรเพื่อให้เกิดความ โปร่งใสนะ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากปิดท้ายคือเมื่อคืนนี้โทนี่วูดซัมหรือว่าทักษิณอยู่ในคลับเฮาส์ แล้วก็แนะนำรัฐบาลเรื่องวัคซีนเรื่องโรงพยาบาลสนาม แล้วก็ไปพาดพิงชื่อของพิมรี่พายคือพยายามจะบอกว่า อยากให้รัฐบาลทำโรงพยาบาลสนามให้เรียบร้อย ถ้าทำโรงพยาบาลสนามแล้วมันแพงเนี่ย ก็ลองให้พิมรี่พายทำดูไหมก็คืออาจจะเป็นการเหน็บจะเป็นการแซว รัฐบาลเพราะพิมรี่พายเพิ่งไปช่วยทำโรงพยาบาลสนามที่โรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็ ใช้งบประมาณที่ไม่มากจนได้รับการชื่นชมจากพี่น้องคนไทยหลายต่อหลายคน ตอนแรกก็นึกว่าทักษิณพูดก็พูดไปเพราะคุณพิมรี่พายแกดังนะครับก็คงไม่มีอะไรล่ะปรากฏว่า คุณพิมรี่พายไม่สบายใจคุณผู้ชมครับ คุณพิมรี่พายไม่สบายใจออกมาไลฟ์สดนะฮะออกมาไลฟ์สดแล้วพูดถึงคุณทักษิณตอนหนึ่งเลยนะบอกว่า อยากจะฝากไปถึงคุณทักษิณที่มีการพูดถึงตนในไลฟ์สดเมื่อคืนท่านอยู่นอกประเทศจะพูดอะไรก็ได้แต่คนที่อยู่ในประเทศเขาจะซวยเอาดังนั้นจึงขอความกรุณาอย่าลากตนไปเกี่ยวข้องเอาไปเป็นเครื่องมือเพื่อเหน็บแนมฝ่ายตรงกันข้ามอย่าเปลี่ยนเจตนาของตนที่อยากจะตอบแทนสังคมเพราะการออกมาพูดแบบนี้ทำให้ตนถูกหลายฝ่ายต่อว่าซึ่งจุดประสงค์ของตนคืออยากจะทำความดียังมีอีกหลายโครงการที่อยากจะทำพูดทีตนก็โดนด่าไม่ใช่เรื่องหรือไม่ทำความดีต้องมาโดนด่าหรือไม่ดิฉันอยากอยู่ในประเทศไม่อยากตายในต่างประเทศนะคุณผู้ชมครับนอกจากนั้นพิมรี่พายยังบอกนะครับว่าตนแค่อยากจะตอบแทนให้กับสังคมกรุณาอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับรัฐบาลหรือเอาไปใช้ในการเมืองเพราะตนเองเป็นแค่คนธรรมดาอยากตอบแทนอย่าแปลเจตนาผิดนะครับ ก็นานาจิตตังนะฮะเดี๋ยวคุณทักษิณก็คงไม่พูดถึงแล้วมั้งครับแบบนี้เจอสวนไปบอกว่า โอ้พูดถึงขนาดที่ว่าไม่อย่าลากตนเองนะไปเกี่ยวข้อง นะครับ ดิฉันอยากอยู่ในประเทศไม่ได้อยากตายในต่างประเทศ อ่ะก็ปิดท้ายนะครับวันนี้ก็เอาข่าวมาเล่าให้ฟังแบบหอมปากหอมคอนะครับแล้วกลับมาพบเจอกันใหม่ ในขยี้ข่าวทอล์กวันศุกร์ตอน 2 ทุ่มนะครับสวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ